ครับคุณผู้ฟังวันนี้ก็มีโอกาสดีนะครับ ได้สัมภาษณ์กับครูอ๋อยนะครับ ซึ่งอยู่ที่โรงเรียนหัวหินวิทยาลัยนะครับ ครูอ๋อยมีลูกสาวที่มีอาการของโรคภูมิแพ้นะครับภูมิที่ไวเกินไปนะเรามาฟังเรื่องราวกันเลยครับ ที่ซื้อพัดไปเนี่ยตัวพัดเนี่ยลูกรู้ไหมว่าลูกไม่สบายเป็นอะไร
อ๋อมีอาการเป็นไข้แล้วค่ะแล้วเขาไปที่หมอมาแล้วก็หมอเขาก็ตรวจเลือดตอนแรกเขาเป็นประจำเดือนอยู่เขาเป็นไข้ด้วยอะค่ะแล้วก็มันไข้แรงไปอย่างเงี้ย
อ่าไข้ทับฤดูครับครับ
ใช่แล้วเขาก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลก็เลยจะเจาะเลือดเข้าไปแต่ว่าเขาก็ไม่ไม่ได้เจาะค่ะคือเขาเจาะแล้วเส้นเลือดมันแตกเขาก็เลยเอาเอาเลือดตรงที่เขาเป็นเป็นประจำเดือนนะคะไปตรวจเขาก็เลยบอกว่าเออมันเหมือนว่าไวรัสมันเข้าไปกินไอ้เม็ดเลือดขาวนิดนึง
ครับ อืม อืม
แล้วอาจารย์เขาก็ให้ยาต้านไวรัสมาประมาณสามวันเขาก็กินอยู่อะค่ะเขาก็กินจนจนเขาครบวันนั้นวันที่เขาจะมาบ้านมาที่หัวหินพอดีอะค่ะแล้วอ๋อยก็ที่บอกบอกพี่ว่าซื้อไว้ซื้อเตรียมเอาไว้ให้เขาทานพอเขามาอ๋อยให้เขากินเลยพอมาถึงที่บ้านคือน้ำมูกเขาไหลเลยนะคะ
ครับ อืม ครับ
เหมือนว่ามันไหลใสๆเดินไม่รู้ตัวเลยอะค่ะแล้วเขาก็ให้เขาทานเขาก็ดีขึ้นน้ำมูกก็หายไปหลังจากนั้นก็จะมีอาการเหมือนที่เขาว่าเขาเคยแพ้ควันบุหรี่มา
อืม อืม
เพราะว่าควันบุหรี่มาเสียงเขาก็จะไม่มีเสียงเขาก็หายไปนะคะหายไปประมาณวันหนึ่งเลยค่ะวันกว่าสองวันเลยแหละก็ทานต่อเสียงก็กลับมาพอกลับมาเนี่ยก็กลายเป็นที่ว่าคันตาตาบวม
ครับ อืม อืม อ๋อคันตาตาบวม
ตาบวมแล้วคันตาใช่เม็ดขึ้นหน้าเม็ดขึ้นหน้าขึ้น
อืม
คอคอก็จะมีคัน
ครับ
ค่ะแล้วก็มาใหม่ๆในตัวเขาซีดเลยนะคะเลือดก็เหมือนไม่มีปากเปิดซีดเหมือนคนเป็นลมอะค่ะ
อืม
แล้วก็ทานไปอยู่เรื่อยๆจนจนตอนเนี้ยคันตาเนี่ยตอนแรกมันคันสองตาตาบวมแล้วก็บวมไปไหนใครก็ทักว่าทำไมตาบวม แล้วเม็ดเม็ดมันขึ้นตรงตรงเอ่อขอบตานะคะ
ครับ
เหมือนคนเป็นแบบว่าใช้เม็ดเต็มเลยค่ะให้ดูอ่ะ
อืมแส แส แสดงว่าน้องเขาสู้น้องเขาสู้โลกน่าดูเหมือนกันนะ
เป็น อุ้ยแล้วเขาอ๋อยรู้ว่าลูกอะสงสารมากแล้วอ๋อยก็กะว่าถ้าลูกไม่หายอีกสักวันสองวันอ๋อยจะให้เขาหยุดอ๋อยบอกว่าเดี๋ยวจะให้หนูหยุดแล้วแม่แม่สงสารเหมือนกันแหละคือสงสารลูกอะพี่แบบเขาคันเขาขยี้เหมือนตาจะหลุดเลยอะค่ะเขาขยี้แบบตาจะหลุดเลยอะสองตานะคะแล้วก็มาอีกก็เหลือตาเดียวอีกหายไปข้างอีกข้างหนึ่งข้างซ้ายก็ขยี้ขยี้ขยี้จนตาแดงเลยบอกว่าที่หนูแถมพี่ว่าเอออ๋อยจะซื้อยาหยอดตาให้ได้ไหมที่บอกว่าได้ได้ได้ครับอ๋อยก็เอาเอายาหยอดตาให้เขาหยอดพอหยอดเขาก็ดีขึ้นหน่อยหนึ่งแล้วก็ไปล้างพอล้างมาเนี่ยผงมันออกมาตรงที่เวลาบริเวณที่เขาคันนะคะ
ครับ อืม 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 ครับ ครับ
มันเป็นฝ้าเป็นผงผงเหมือนที่ว่าเขาไปอยู่ในโรงเลื่อยที่เขาไปทำเอ่อเขาเรียนเฟอร์นิเจอร์ออกแบบไงคะออกแบบภายในแล้วนะเขาไปทำเฟอร์นิเจอร์กับเพื่อนเขา
อืม อืม อ่า ครับฝุ่น
พอดีฝุ่นนะคะขนาดใส่แว่นแล้วมันยังเป็นฝุ่นเข้าปอดเข้าอะไรเงี้ยแล้วเขาบอกเอาเองเราบอกแม่
อืม
ฝุ่นผงผงเต็มเต็มในถ้วยล้างตาเลยแล้วก็บอกว่าหมอให้เขาเอาเอาไอ้ตัวที่ว่า
อืม
จะทดสอบปอดนะคะว่าเขาเขาครอบเข้าไปแล้วหายใจแรงๆอ่ะเขาจะดูปอดนะคะ
อืม อืม
เขาบอกว่าโอ้โหฝุ่นละอองแบบว่าเต็มเลยเต็มในปอดก็เลยค่ะเป็นเขม่าเป็นควันเต็มเลยอะละอองเต็มเลยอะ
ครับ
ก็มันก็คือถ้าอาการนี้คือมันก็แย่สำหรับสำหรับเขาอะมันก็คืออ๋อยได้ยินคือมันก็แย่
อืม ครับ
ก็เลยว่าตัดสินใจเพราะเขาฉีดยาหาหมอมันก็เยอะนะคะมันก็เยอะกว่าจำนวนยาที่เราราคายาอยู่แล้วแหละ
อืม ครับครับ
แต่ว่าพอได้ตัวนี้มาก็คือเนี่ยหายแล้วตาเตอปกติแล้วไม่มีอะไรแล้ว
อืม
ก็ไม่บ่นแล้วตอนนี้ คือเขาก็กินปกติไม่บ่นแต่เขาก็
อืม ครับ
ตอนแรกเขาก็บ่นเหมือนกันเขาท้อเหมือนกันแหละยาอะไรก็ไม่รู้อ่ะแม่ให้หนูกินเนี่ยมันคันมากเลย
อืม
อ๋อยก็สงสารก็จะไม่ให้กินแล้วเขาก็บอกแต่แม่ก็กินต่อไปเลยนะหนูไม่กินแล้วนะก็เลยบอกลองอีกหน่อยอะลูกเดี๋ยวอาทิตย์นึงอะประมาณหนึ่งอาทิตย์น่ะ
ครับ <laughs> ครับ อืม อืมฮึ
ถ้าไม่หายนะแม่ก็จะไม่ให้หนูกินแล้วก็กินเช้าก่อนอาหารเช้าก็ก่อนนอนนะคะก็ประมาณวันละสี่เม็ด
ครับ ครับ
ครบหนึ่งอาทิตย์จากวันที่หกตอนเย็นกับวันนี้ค่ะอาทิตย์นี้พอดีหนึ่งอาทิตย์พอดีค่ะอาการหายเป็นปลิดทิ้งเลยอะค่ะ
ครับ ครับ อืม
จากที่ว่าเออเคยแน่นจมูกหายใจนอนไม่ได้ก็นอนได้อะค่ะไม่มีอะไรอะเขาก็
ครับ อืม
นอนหลับสบายไม่ไม่ต้องแบบว่าขยี้จมูกขยี้จมูกมันจมูกจะหลุดแต่ถ้าเกิดคนใส่ทำจมูกมาก็หลุดไปแล้วละมีปวดกระเบียงโอ้ขยี้นะลูกอ๋อยนะขยี้แบบน่ากลัวแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเลยอะค่ะน่ากลัวมาก
อืม <laughs> ไปยี่แรงไง ครับ อืม
มันขยี้ตาขยี้จมูกแบบโอ้โหแบบน่ากลัวมากเลยแหละ
ครับ
แต่นี่ไม่มีแล้วค่ะมันไม่มีอะไรแล้วมันคือมันหายปกติแล้วแหละ
อืม อืม
ใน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 ที่อ๋อยดูตรงนี้นะคะในหนึ่งอาทิตย์นี้นะคะแต่ว่าถ้าเรากินต่อไปเนี่ยอ๋อยว่ามันคงจะสร้างภูมิข้างในขึ้นมาอีกเยอะเพราะตอนนี้
ครับ อืม นั่นแหละ นั่นแหละ
มือเขาแดงแล้วก็
ครับ
เหงื่อระบบสภาพเลือดเขาเหงื่อเขาออกแต่ที่มาเขาจะไม่เคยออกจะเหมือนคนเป็นลมแต่มันหน้าซีดๆจืดๆนะคะแต่ตอนนี้เลือดเขามาแล้ว
ครับ อืม
อ๋อยก็ว่าเขาเขาเขาดีขึ้นแล้วในระบบนั้นในระบบร่างกายของเขาอะเหมือนแบบว่าเออมันไม่น่าเชื่อนะคะมันคือมันแค่เป็นเหมือนอาหารเสริมเนี่ยค่ะ
ครับ
มันไปต้านไปสู้กับเขาในตัวของเขาเองอะ
อืม
ไปสู้กันเหมือนว่าเขาเป็นเป็นสู้กันในตัวของของตัวเขาเองว่า
ครับ
ทานยานี้เข้าไปแล้วเชื้อโรคก็สู้กัน
อืมใช่มันสู้กัน
พอสู้กันเสร็จอะมันก็ทำมันก็ออกมาเป็นผลที่ว่ามันดีมันดีเกินคาดนะคะแล้วแล้วลูกอ๋อยเขาเป็นเออเขาจะแพ้กุ้งถ้าเกิดเขาแพ้อาหารเนี่ยตาจะบวมและเสียงจะไม่มี
ครับ อืม ครับ อืม
แล้วมันก็ออกมาตรงตากับเสียงจริงๆอย่างที่เขาเป็นอ่ะก็คืออาการที่เขาแพ้ตรงไหนมันก็จะออกตรงนั้นอย่างที่ที่พี่บอกไว้เหมือนกันนะคะมันก็จะออกมาจริงๆมันมันดีจริงค่ะ
ครับ ครับ อืม
ไม่น่าเชื่อจริงๆแหละ
<laughs> ตัวนี้มันเป็นของใหม่ที่คน พูดยังไงคนก็ยังไม่เชื่ออ่า
จริงๆไม่เชื่อจริงๆใช่ใช่เพราะว่าเพราะว่าตอนที่อ๋อยฟังแล้วก็ยังไม่ได้ตัดสินใจอ่ะก็คือว่ามันจะไปทำอะไรได้เพราะว่าเพราะว่ามันมันไม่น่าเชื่อว่ามันจะไปมันจะได้ผลนะคือพูดง่ายว่าเพราะมันมีหลายอย่างที่มีอาหารเสริมหลายอย่างที่สร้างภูมิต้านอนุมูลอิสระอะไรแบบเนี้ย
ครับ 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 อือฮึ
แต่ว่ามันไม่น่าเชื่อว่ามันจะ จะได้ผลไงแต่ตัวนี้คือเห็นกับนี่คือเห็นกับคนของเราในครอบครัวของเราอ่ะ
ครับ
คือมันได้ผลจริงๆอะค่ะ คือมันก็แปลกดีแล้วมันก็ได้ผลโดยที่ไม่ต้องไปเสียแบบว่าฉีดยาทีนึงหาหมอทีนึงกับโรคแบบเนี้ย
อืม ใช่ใช่
เยอะอะค่ะบางทีมันไปทีอะเจาะเลือดตรวจเลือดอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเจ็บอะแล้วลูกอ๋อยกลัวเลือดด้วย
อืม อืม
หน้ามันก็เขาก็คือตัวเขาก็เจ็บเนี่ยอ๋อยก็เลยบอกว่ากินตัวนี้นะลูกหนูหน่อยหนูก็ไม่ต้องไปเจาะมันก็จะต้านหนูได้ไง
ครับ
คือเขาตื่นมาเขาก็จะไม่เพลียเขาจะไม่ไม่ปวดหัวไม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วมีอาการนึงนะคะคือเขาจะมีอาการปวดหัวด้วยแล้วมันก็หายไปทีละอย่างละอย่างละอย่าง
เออ ครับ อืมครับก็
ตอนทุกวันนี้ก็คือปกติแล้ว
ครับโอ้ยดีใจด้วย <laughs> อ่ะบอกกันต่อๆไปเนาะนะครับเป็นการเอาบุญ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
เออ